สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเซลอาร์ตเราพามาดูงานตกแต่งภายในนะครับ เป็นบ้าน 2 ชั้นพื้นที่ประมาณ 300 ตารางเมตรนะครับ โครงการ Casa Ville Wongwhaen-Ramindra บริษัทออกแบบภายในนะครับ เป็นบริษัท Mobius Studio ส่วนผมเซลอาร์ตเป็นผู้รับเหมางานตกแต่งภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันแรกของบ้านกันเลยนะครับ ที่จอดรถด้านหน้านะครับ โครงการเดิมนะครับให้เป็นคอนกรีตขัดมันไว้ ส่วนเจ้าของบ้านไม่ต้องการความลื่นของพื้น ทางดีไซเนอร์ก็เลยดีไซน์เป็นกระเบื้องพ่นไฟกันลื่นมาให้นะการปูนะจะปูเป็นตัวกระเบื้อง สัดส่วนที่ต่างกันและก็สีที่ต่างกัน ส่วนตัวนี้นะครับมันเป็นงานแก้ไขจากของเดิม เราก็เลยต้องทำการปรับ slope ใหม่ทั้งหมด เช่น พวกรางเหล็กด้านในเรามีการเบรกตัวกระเบื้อง เราจะไม่ปูกระเบื้องยาวไปทั้งแผ่นนะครับ เพราะว่าโซนนี้ครับจะเป็นโซนที่ crack ได้ง่ายที่สุด เราก็แก้ปัญหาโดยการใช้เป็นทรายล้างนะครับ หลีกเลี่ยงการ crack ของกระเบื้อง ส่วนถัดไปนะครับ เราจะมีการฝังไฟ LED เราจะฝังรางอลูมิเนียมไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านในอะครับ เราจะใส่รางพลาสติกไว้อีกครั้งหนึ่งสูงประมาณ 2 มิล ก่อนที่เราจะใส่เส้น LED แล้วก็ปิดด้วยฝาปิดพลาสติก ผนังด้านข้างครับ เรากรุด้วยกระจก glass coat สีดำเงาเพิ่มความกว้างให้กับที่จอดรถส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้านะครับ พร้อมตู้เก็บของ และก็จะมีลิ้นชักด้านล่างนะครับ ไว้ใส่อุปกรณ์ด้านบนนะครับ จะใช้เป็นหนังนะครับสำหรับนั่งใส่รองเท้า ส่วนตู้ชุดนี้ตัวโครงตู้นะครับเป็นไม้อัดนะครับทำสีพ่นนะครับ ทั้งภายนอกและก็ภายในแล้วก็ติดด้วยบานพับ soft close ส่วนด้านหน้าก็ปิดด้วยกระจก glass close เช่นกัน ตู้นี้นี่ไว้สำหรับใส่ไม้ม็อบไม้กวาด และก็เครื่องดูดฝุ่น หน้าบานตัวนี้นะครับเป็นหน้าบาน HMR นะใช้เครื่อง CNC ในการทำลายนะครับไอตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าเราควรเอาเนื้อ HMR ออกให้น้อยที่สุดในกรณีที่เราทำสีแล้วตัว HMR เนี่ยครับมันมีการบิดตัวหดตัวมันทำให้เราติดตั้งยากขึ้น บานอาจเกิดความเสียหายได้นี่ผมแนะนำก่อนเลยครับเรื่องนี้เพราะว่าผมเจอปัญหามาแล้ว ตู้ชุดนี้เราใช้เป็นมือจับฝังอลูมิเนียมนะครับเพิ่มความหรูหราด้านในตู้รองเท้านะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่รองเท้า แล้วก็มีชั้นวางปรับระดับนะครับสำหรับใส่กล่องรองเท้าได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่นะครับคือส่วน living room นะครับหรือส่วนดูทีวี จากแปลนเดิมส่วน living room นะกับส่วน dining room ที่เราทำขึ้นมาใหม่เนี่ยครับของเดิมอะครับจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับมีห้องนอนในตัวเราทำการ renovate ใหม่ด้วยการรื้อผนังออกนะครับแล้วก็รื้อห้องน้ำในตัวออก เพื่อให้ห้อง dining room กับห้อง living room เชื่อมต่อกัน ส่วนงานที่ตามมาคืองานแก้ไขฝ้าเพดานงานพื้นนะลูกค้ามีความต้องการที่จะเปลี่ยนพื้นสีเดิมของทางโครงการ ลูกค้าอยากได้เป็นพื้นลายที่ใกล้เคียงกับ Panda White มากที่สุด ส่วนสไตล์ของตัวบ้านนะครับ เป็นสไตล์ modern fashion นะครับ จากดีไซเนอร์ที่ออกแบบที่มาของ modern fashion นะครับ ก็คือได้โจทย์มาจากลูกค้า ว่าอยากได้บ้านที่สามารถนั่งถ่ายภาพได้ทุกจุดและออกมาสวยงามครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Modern Fashion ส่วนตัวบ้านทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเป็นทีละจุดทีละจุดไปนะครับ ว่าใช้วัสดุอะไรบ้าง ใช้วิธีการติดตั้งแบบไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกัน เรามาดูโซนแรกเลยครับ โซนแรกคือโซน relax การตกแต่งผนังทีวีนะครับ วัสดุตัวนี้นะครับ เราใช้เป็น HMR ทำสีพ่นส่วนตัว backdrop ของทีวีจะเป็นหิน Panda White ซึ่งเป็นวัสดุที่ลูกค้ามีความชอบส่วนตัว ปิดขอบด้วยกระจก glass coat เงาสีดำ ชั้นวางเป็นโครงไม้จริงปิดผิวด้วยลามิเนตสเตนเลสผิว hairline ส่วนอีกฝั่งหนึ่งถ้าเรามองจากมุมมองแล้วก็จะมองออกสู่ด้านนอกได้นะครับ จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาฝ้าเพดานครับการตกแต่งใหม่นะครับผมด้วยการ drop ฝ้าแล้วก็ซ่อนไฟขอบฝ้าเพดานเราจะปิดขอบด้วยสเตนเลส hairline ทางดีไซเนอร์ออกแบบให้บ้านหลังนี้เป็นสเตนเลส hairline เกือบหมดทั้งหลัง นอกจากนี้นะครับเราจะมีการกรุผนังเพื่อครอบรางม่านไว้ ตัวบัวนะครับเป็นบัวโพลีทำสีพ่นพร้อมกับตัวผนังที่เรากรุขึ้นมาเลยเดี๋ยวเรามาดูโซฟาของทางลูกค้า โซฟาทางลูกค้ากับดีไซเนอร์ได้ออกแบบแล้วก็สั่งตัดตามขนาดพื้นที่ใช้สอยของหน้างานจริงนะเพื่อการวางที่ลงตัว ส่วนโซนถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครงไม้จริงปิดผิวลามิเนตเช่นกันปิดขอบด้วยสเตนเลส hairline ส่วนตัว top เป็นหินอ่อน white วาลากัสส่วนชั้นวางแก้วเป็นผิวสเตนเลส304 hairline เช่นกัน ด้านหลังก็จะมีชั้นวาง ซึ่งจะเป็นสเตนเลสเหมือนกัน หน้าบานเป็นอลูมิเนียมสีเงิน hairline ด้านในจะกรุด้วยลามิเนตเทียบสีหิน Panda White เหมือนกัน ส่วนเหนือ top ขึ้นมาก็จะเป็นผนังหินอ่อน Panda White เช่นกันครับ ส่วนตัว top ก็เป็น white วาลากัสถัดมาก็จะเป็นชั้นวางของชั้นโชว์ของ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกรอบบานสเตนเลส hairline ครับ ตัวนี้ต้อง สั่งผลิตขึ้นมาไม่สามารถซื้อสำเร็จมาติดได้ ด้านหลัง จะกรุด้วยผิว HMR ทำสีเทาเข้มสร้างความแตกต่างกับสีผนังอีกผนังนึงซึ่งอยู่ด้านข้างเราดูโซนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนทานข้าวกันนะครับ โซนทานข้าวนะครับไฮไลท์เลยครับ ตรงนี้เป็นชุดโต๊ะทานข้าว6ที่นั่ง top หิน Panda White ยี่ห้อคาเทียซุ้มผนังด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบัวโพลีเช่นกันครับ ที่การทำติดบัวโพลีกับผนังไม้แล้วทำการโป๊ขัดสีและค่อนพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อความเรียบเนียนนะส่วนตู้ชั้นวางของจะเป็นฟังก์ชันชั้นวางของชั้นวางกระจกสามารถปรับระดับได้ ส่วนตู้ด้านข้างครับเป็นหน้าบานครับเพื่อใช้พื้นที่ได้เต็มที่มากขึ้น ส่วนด้านในก็เป็นชั้นปรับระดับเหมือนกันในการติดตั้งครับจะเป็นพวกบานพับ soft close ทั้งหมดพอปิดแล้วมันปิดด้วยความเบาเรียบเนียนไม่มีเสียงนะส่วนด้านนี้ก็เช่นกันครับเราทำให้ผนังกลมกลืนไปกับชุดตู้วายด้านในเราจะซ่อน ชั้นเก็บของไว้นะครับ คือเราพยายามจะเน้นตัวงาน built-in ให้ใส่ของได้เยอะที่สุดคุ้มค่าที่สุดนี่เหมือนกันครับโซนฝั่งนี้ก็เป็นชั้นใส่ของเหมือนกัน ส่วนด้านล่างครับก็จะเป็นชุดลิ้นชักกับชุดบานเปิด ส่วนชุดลิ้นชักของเราก็จะเป็น soft close เหมือนกันนะด้านล่างนะครับเราจะไม่ใส่มือจับนะครับ จะเปิดจากด้านใต้ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นโซนนั่ง relax อีกโซนหนึ่งซึ่งสามารถมองทางด้านนอกได้นะครับ ชั้นล่างนะเราเพิ่มฟังก์ชันเป็นลิ้นชักเข้าไป เพื่อใช้พื้นที่ได้ คุ้มค่า นี่นะครับตรงนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของตัวบ้านนะครับ ที่ทางดีไซเนอร์ได้ออกแบบไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาชี้แจงให้ฟังเป็น part 2แล้วกัน ว่าใช้วัสดุอะไร renovate ยังไง เราทำยังไงถึง มีลายได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวตามไปดู part 2นะครับผม